ฮัลโหลโอ้โห
เออ ดุดุมากไอ้นี่ลูก
เฮ้ยลูกลูกลูก
ลูก
เฮ้ยระวังมาโอ้โห สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดยะลานะครับผมก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ใต้สุดหรือยังครับคุณพ่อ
ใต้สุดครับผมยะลา
ใต้สุดแล้วอำเภออะไรครับตรงนี้
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
จังหวัด จังหวัดยะลา
จังหวัดยะลานะครับติดกับวัดอะไรเนี่ย
วัดหลักห้าครับ
วัดหลักห้าติดกันเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่นี่นะครับฟาร์มอีเห็น
ฟาร์มอีเห็น
เลี้ยงถูกต้องจำหน่ายด้วยใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับจำหน่ายด้วยครับมันมีหลายประเภทครับไก่จุกก็มี
อ๋อไก่จุกก็มี
มีแพะแคะก็มี
อ๋อหลายอย่างเลย
แล้วกระจุงก็มีครับ
อดใจไม่ไหวแล้วเห็นแค่ป้ายนะอยากจะให้คุณพ่อพาทัวร์ทางด้านบนหน่อยได้ไหมครับผม
เชิญเชิญได้ครับ
มาพวกเราตามมาดูครับว่าข้างบนมีอะไรกันบ้าง นี่ทางเข้าฟาร์มครับ <laughs> ทางเข้าฟาร์มครับผมโอ้อยู่บนด่าน
ขึ้นมาสู่
อยู่บนด่านฟ้าเลย
อยู่ดาดฟ้าเลยนอน
อันนี้คือ เป็นกรงอีเห็นเหรอครับทั้งหมดเลยปะ
ครับตรงนี้เห็นครับ
อีเห็นนี่เป็นอีเห็นอะไรครับอีเห็นข้างลายอีเห็นเครือ
สายพันธุ์ อ่าเห็นข้างลายครับข้างลายข้างลาย
เห็นข้างลายอีเห็นนี่เลี้ยงไม่ผิดใช่ไหมครับ
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิดถูกต้องพวกนี้ดุไหมครับ
มันก็บางตัวมันก็ดุครับ
บางตัวก็ดุ
อ่าถ้าสมมติว่าเขาเลี้ยงมาจาก ลูก
ครับ
มันจะไม่ดุ
ไม่ดุเลย
ครับไม่ดุ
เหมือนแมวเลย
ครับไม่ดุ <laughs>
โอ้ยดีจังอ่ะ อันนี้คือจะมีกรงเป็นอันนี้คือพ่อแม่หรือเปล่าครับ
ตัวเมียก่อนแล้วตัวผู้แล้วตัวเมียสลับกันเวลามันผสมพันธุ์เราก็แกะเราก็เปิดช่องให้มัน
อ๋อเหมือนเอาแต่แล้วทำไมเราไม่เลี้ยงทั้งคู่เลยครับผู้เมีย
ไปมา มันกัดครับ
เอ้าเหรอ
มันกัดกัด
มันกัดกัน
ครับ
คือต้องเหมือนเทียบกันเทียบกันไว้ก่อน
เออ ใช่ใช่เทียบไว้ก่อน
อ๋อ
เวลามันเป็นสัตว์เราก็ค่อยปล่อย
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเป็นสัตว์
มัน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 ก็มันร้องครับมันร้องมันร้อง
จะมันคอเคลียร์คอเคลียร์กันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ใช่
พอผสมเสร็จปั๊บเราก็แยกเลย
เราก็แยก
อ๋อ
เราก็แยก
ต้องผสมซ้ำไหมครับ
มันจะติดเลยครับติดเลย
มันจะติดเลย
ครับผม
อันนี้ก็เด็กๆลูกๆโอ้ยนี่
เออนี่ลูกอันนั้นก็มีเล็กคูณเล็กคูณ
อ๋อเล็กคูณก็มี
เออเล็กคูณ
เอ้ยอันนี้กลิ่นเหมือนใบเตยนะหอมๆ
กินอเมเตอร์ใช่
เหมือนใบเตยคล้ายๆแบบกลิ่นพวกหมีขอเหมือนกันเวลาไปตามสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเป็นสัตว์กลางคืนใช่ไหมพ่อกลางกลางวันนี่หลับหมดเลย
เออเออเออ อ่าใช่ใช่ หลับหมดเลยนอน
โอ้
<laughs> ครับ
เยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
<laughs> มีเยอะนะหลายตัวมากเลย
เยอะเยอะ
เอาจริงๆผมเพิ่งรู้ด้วยว่าอีเห็นเนี่ย เลี้ยงได้ไม่ผิดกฎหมาย
เออไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับเหมือนอันนี้อันนี้เล็กคูณ
เออ อันนี้เล็กคูน
นะนะ
ฮัลโหล
อันนี้ดวงออกมาไม่ทราบ
อุ้ย และคูนนี่ดุไหมฮะ
มันไม่ดุครับอันนี้แม่มันได้ลูกมามันมันจะดุหน่อยอันนี้มันห่วงลูก
น่ะ อ๋อก็เป็นห่วงลูกเป็นเรื่องปกติ
เออห่วงลูกนี่อันนี้ห่วงลูก
อุ้ยสวยอะ
เออเออ
เฮ้ยดูนั่น
เออเออมันดุ
อันนี้คือ
มันลูกได้
เฮ้ยลูกลูกลูก
ลูก
เฮ้ยระวังมาครับโอ้โห
โอ้ มันห่วงลูก
อ๋อคือถ้าเราอยากจะดูลูกเราก็ต้องล่อแม่เขาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เออ มันห่วงลูกมันห่วง
อันนี้เนี่ยโผล่ข้างบน อันนี้ลูกลูกกี่ตัวครับ
ห้าตัวครับ
ลูกห้าตัว
ครับห้าตัว
เป็นสีขาวด้วยแล้วคุณนี่กินอะไรครับคุณพ่อ
กินกล้วยกินอาหารเสริม
อาหารเป็นอาหารหมาหรืออาหารแมวเนี่ย
อาหารหมาครับ
อาหารหมา อันนั้นน่ะโผล่หน้ามา
ฮะ
โผล่หน้ามาน่ารัก
ขณะนี้มันเปิดได้ต้องบีบอันนี้ออกนะ
ฮะ
ต้องบีบบีบเข้าในนี้
เปิดได้
โอ้เปิดได้ครับ
ล้วงล้วงอย่างนี้เลยเหรอครับ
ล้วงอย่างนี้มันล้วงอย่างนี้อันนี้เออล้วงอย่างนี้โอ้สุดยอดเลยนี่ยอมมันเลย
และคุณนี่คือที่สุดนะฮะในเรื่องของความฉลาดความซนใช่ไหมครับพ่อ
เออ ยอมมาเลยอันนี้นี่ขนาดนี้ หลังข้างบนนี่มันดันขึ้นออกมันดันได้ผมต้องผูกลวดพอดีช่างเขาไม่เชื่อมให้ข้างบนเนาะ มันดันขึ้นมันหนีหนีโอ้
อ๋อ มันเพเยออะไรใช่ไหมฮะ
ต้องผูก อ่าใช่ครับ
เนี่ยขนาดตรงนี้นะครับตัวล็อกยังต้องบีบตรงนี้นะครับ
ต้องบีบนะต้องบีบนะ
ทั้งที่ไอ้นี่มันอยู่ข้างนอกนะเนี่ย
ครับอยู่ข้างนอกนี่
เพราะคือ
อันนี้ต้องบีบ
แล้วเขาจะล้วงเอามือล้วงออกอย่างเงี้ยเหรอ
เอามือล้วง
แล้วก็มาเปิด
ครับโอ้
สุดยอดเลยฮะ
ยอมยอมเลยนี่ยอม
ยอมอันนี้ก็จะเป็นชะมด
เออมีทั้งนั้น
เพราะชะมดเนี่ยมันมีกี่สีอะ
เนี่ยมันมีมันมีสีสอง สีแบบนี้
อันนี้เลี้ยงแต่เด็กหรือเปล่าครับ
ครับแต่เด็กครับอันนี้
แล้วเป็นแม่หรือยังเนี่ย
อันนี้ยังครับยัง
แต่ก็มีแยกเขี้ยวก็เป็นธรรมดาแหม
อย่างนี้คนอื่นจับได้ไหมฮะ
ได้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 
จะจะจับเหรออ่า ดูก็พอแล้วไฮไลท์ไฮไลท์ต้องใช้เบตาดีนนะฮะ
เออได้ได้
เออพี่นัทพี่จะลองมาจับแล้ว พี่นัทลองจับหน่อย
อืมไม่เป็นไร
ก็กัดไม่กัดไม่รู้เมื่อกี้แยกเขี้ยวฮะ พี่ชีพ
อืมได้
นี่ครับเรามีหน่วยนะฮะ
อืม
ดมดม
เลี้ยงแต่เด็กๆอันนี้เด็ก
แยกเขี้ยว
ๆไม่
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกชายจะอุ้มอยู่ตอนนั้นแกอยู่
อ๋อ
ผมผมไม่
พวกนี้ให้ลูกกี่ตัวครับคุณพ่อ
สี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวสองตัวส่วนมาก
นิ้วแทะนิ้วแล้ว
สูงสุดสูง
แทะนิ้วแล้ว
สูงสูงสุดก็สี่ตัว
ได้กิน สูงสุดสิบตัว
สี่สี่สี่ตัวครับ
อ๋ออ๋อสี่ตัว
ครับผม
อย่างนี้ขาย แพงไหมคุณพ่อ
ลูกมันลูกชายขายตัวสี่พันสี่พันห้าครับ
อ๋อสี่พันสี่พันห้า
ไม่แพงครับ
แล้วท้องกี่เดือนน่ะ
มันท้องสองเดือน
ท้องท้องสองเดือนเอง
สองเดือนถ้าผสมแล้วได้สองเดือนแต่ก่อนพอพอเรามันคลอดเสร็จแล้วใช่ไหมเราเราฟักฟื้นมันอีกประมาณ
ครับ
ประมาณสองสองเดือนด้วย
อ๋อพักเหมือนพักแม่
พักแม่แล้วมาผสมต่อได้เดี๋ยวพอผสมเสร็จได้สองเดือนมันก็คลอดประมาณ
อ๋อ
หกสิบห้าวันหกสิบห้าวัน
ปีหนึ่งก็ได้สักประมาณสามสี่คอก
สองสามคอกได้ครับ
สามคอก
ครับเอเอเล็กคูณนี้
ครับ
คือว่าหนึ่งครั้งเดียวปีหนึ่งครั้งปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้งเล็กคูณ
อ๋อและคูณปีละครั้งฮัลโหล ฮัลโหลโอ้โห
เออ ดุดุมากไอ้นี่ลูกนะ
ชอบตัวสีนั้นนะสีขาว
เออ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 พ่อแม่มัน
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้าสีขาว
อันนี้ถ้าราคาตอนนั้นลูกชายซื้อมาตัว สองหมื่นสามหมื่นไม่ทราบผมก็ไม่ทราบนะ
อ๋อ
ลูกชายซื้อมา
ก็คือซื้อมาตัวเล็กๆใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับครับเดือนนึงครับแค่เดือนนึงนี่ก็เลี้ยงมาเกือบสองสองปีได้
อ๋อเดือนหนึ่ง นะ
อืม
โอ้
อืม
ทำไมอย่างนั้นล่ะนะ
ดูพาลูกมันลงหน่อยดู ปิดปิด
อ้าว เอ้ย
ปิดปิด
อันนี้คือ
ปิด
เป็นการทักทายนะครับ
ผมก็พาลูกมันลงเลยนี่
แล้วพวกนี้มีลูกไหมครับพวกอีเห็น
มี ขายไปไม่กี่วันรู้สึกว่าส่ง
อ๋อเพิ่งขายไปไม่กี่วัน
ครับครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดจะจะซื้อได้ยังไงครับซื้อได้ไหมหรือต้องมารับที่นี่อย่างเดียว
ส่งส่งไว้รถไฟครับพอดีติดต่อกับลูกชาย
ส่งรถไฟ
ครับไปรับที่ บางซื่อมั่งส่วนมากที่
อ๋อ
ที่หัวลำโพงแพง
ของผมส่งแค่ลูกหมูตัวมาตัวค่าส่งพันห้า
เออนี่มันเอาสองพันสี่โอ้แพงแพงไหม
สองพันสี่
สองพันสี่แพง
อือ เฉพาะค่าส่ง
ครับ
ป๊าดอย่างนี้ลูกค้าก็สู้ไม่ไหวอะเนาะ
ใช่ใช่รถไฟสี่ร้อย
สี่ร้อยเอง
สี่ร้อยรถไฟ
อ๋อสบายเลย ทำไมต้องหล่อหินหล่อปูนนะพ่อ
<laughs> มันมันในนั้นน่ะมัน
มันคว่ำ
เออมันคว่ำมันคว่ำ
อ๋อ
<laughs> ให้มันหนักมันทวง
ก็ ดี ไอ วาย กันไปเลยนะครับ
<laughs>
ได้เห็นให้กินอะไรครับเนี่ย กินกล้วยน้ำว้ากิน
บางทีอาหารเสริมเอ็นพวกปลาปลาปลาน้ำจืดด้วยปลาเกล็ดอ่อนๆให้เสริม
แมว
บางทีก็ให้
อาหารแมวได้ไหม
อาหารแมวก็กินครับ
ใช่ผมก็จะพูดเลยเออไม่เหม็นเห็นอย่างนี้นะครับไม่เหม็นเลย
นะ ไม่เหม็นไม่เหม็นครับไม่เหม็นครับไม่เหม็น
หมาเหม็นกว่า
เออ
ใช่หมาแมวเหม็นกว่า
เออนี่มันเหม็นใบเตยรู้สึกว่า
อันนี้กินเหมือนกินใบเตยอะ ที่กาแฟขี้ชะมดเนี่ยมาจากขี้เห็นป่ะพ่อ
เออใช่ครับผมอันนี้ใช่แต่ว่าที่บ้านก็ไม่มี
ใช่ไหม อ่า
<laughs> ให้กินกาแฟเลยก็ไม่ทำเลยเลยให้กินกล้วย
ไม่มีนี่คือไม่มีขายเพราะเก็บกินหมดแล้ว
<laughs> เฮ้ยดูดิไอ้ก็เหมือนเชื่องนั้นอะ
<laughs> อืม
อันนี้พ่อแม่แล้วเหรอหรือว่ายังลูกๆอ๋อยังลูกอยู่เป็นรุ่นรุ่นเนาะ
ลูกลูกลูกสาวสาว รุ่นรุ่น
แหมถ้ามีสีขาวแล้วสวยเลยนะชะมดเนี่ย
นั่นแหละลูกชายจะเอามาเห็นว่าหลายสี
ฮะ
เออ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 จะมดสีขาวตัวนึง
เอาเหรอ ชะมดขาว
สีขาว
แบ๊วเลย
เอาไม่ใช่แล้วคุณเหรอเนี่ย
แต่ชะมดอันนี้ชะมด
อุ้ยสวยเอออีเห็นพูดผิด
อีเห็นอีเห็นนะ
เฮ้ยสวยอ่ะ สีขาวน่าจะแพง ใช่ไหมพ่อ
ครับ
<laughs>
แพงตัวนั้นนะรู้สึกว่าแพง
ก็เป็นน่าจะหลักหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ สามหมื่นรู้สึกว่าลูกชายซื้อสามหมื่น
สามหมื่น
นั่นแหละว่าจะเอาตัวเมียของจากนวดที่มันมีเป็นลายราศีแปลกๆเอาของ
ได้ลูกหรือยังพ่อเนี่ย
อันนี้ลูกมันยังไม่ยังไม่ได้ครับ
อ๋อโหแต่สวยนะ เออมันจะออกมาเนี่ย
อ่ามันออกมาได้มันออกมาได้แบบนี้มันออกมาได้ <laughs> ออกมาได้
ก็ก็เชิงนิ่งๆอยู่นะเนี่ย
นิ่งๆ
ถ้าเป็นแบบว่าอีเห็นป่าได้ยังไงก็จะไม่ออกมาอย่างนี้นะฮะ และไซส์ที่ขายได้คุณพ่อไซส์ไซส์ไหนครับที่ขายเนี่ย
เดือนลูกเดือน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งยังต้องป้อนนมไหม
ป้อนนมป้อนนมครับป้อนนม
ยังป้อนนมอยู่ก็จะเป็นตัวเล็กๆคล้ายๆเท่าเล็กคูณได้ไหมลูกเทคูณเมื่อกี้เนี่ย
ครับป้อนนม อ่าลูกเล็กคูณได้ครับ
ประมาณนั้นเลย
ครับ
เขาลืมตายังครับเดือนหนึ่ง
ลืมแล้วสิบสิบสิบสองวันก็ลืมตาแล้ว
อ๋อ
แต่แต่เล็กคูณนี้ไม่ไม่ไม่ลืมตาทีรู้สึกว่าสิบห้าวันสิบหกวันแล้วไม่ลืมที
ครับ
ไม่ลืมที
อ๋อแต่
ไอ้นี่เร็วกว่า
เห็นลืมแล้ว
อีนเร็วกว่าลืมตาเร็ว
เคยได้เห็นแบบตามวงตามป่าเมื่อก่อนเคยซื้อปล่อยอยู่เหมือนกัน <laughs> ที่เขาจับเขาใส่กระสอบมาขาย
เออ เออ
อันนั้นน่าจะเอาไปกินนะฮะ
เอาไปกิน
ก็เลยโอ้ตอนนั้นซื้อตัวนึงตั้งพันหกมั้ง
มันหก
ซื้อพันหกแต่มันเป็นของป่านะครับ
ของป่า
แล้วก็เปิดเลยปล่อยวิ่งจูดเข้าป่าไปเลย
เออ
อย่างเงี้ยดีพอเราไม่ผิดกฎหมายนะครับก็คือเอ้าเพาะใครๆก็เพาะได้ไม่สูญพันธุ์แน่นอน
เออ
คนไทยเก่งมากนะครับ ขนาดคุณพ่อยังเพาะได้เลยใช่ไหม
ได้ได้ครับ กระจงเนี่ยผิดผิดกฎหมายกระจงนี้เพราะส่วนมากเขาจะยิงขออนุญาตได้แต่ว่าอนุญาต ยาก
ยากมากใช่ไหม
ยากโลกเลย
มีลอกด้วยนะครับเอาไว้ส่งกล้วยเหรอครับ
<laughs> ส่งกล้วย <laughs>
อ่า อ๋อเป็นถัง แล้วก็ชักชักชัก
ไม่ไม่ใช่เอาแขวนแขวนกระสอบอะไรดึงขึ้นมา
แขวนมาเลยนะครับ
เออแขวนแล้วดึงขึ้นมา
นี่ก็เป็นกล้วยนะครับกล้วยคุณพ่อบอกให้มื้อเดียวเป็นมื้อเย็นนะครับ
มื้อเย็น
เพราะว่าพวกนี้เป็นสัตว์กลางคืนเนาะ
อ่าใช่กลางวันนอนไม่ค่อยกิน
ใช่ใครไม่มีเวลาเนี่ยเลี้ยงสบายเลยอะ
สบายอันนี้
ตอนเช้าไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ไหมไปทำงานทำงานกลับบ้านหลังเลิกงานกลับมาก็ยังนอนอยู่เนี่ย
<laughs> อ่า ใช่ใช่ใช่
นี่ก็โอ้นี่ก็จะสามโมงเย็นแล้ว ก็ยังนอนกันอยู่ ข้างล่างก็มีร้านต้นไม้นะครับ
เออต้นไม้
<laughs> คุณพ่อขายต้นไม้ด้วย
ขายต้นไม้
แล้วถ้าอยากได้ต้นนี้จะทำไงคะเนี่ย
อะไรครับกล้วยอ่ะ
<laughs> อันนี้กรงอะไรครับ
<laughs> อันนี้กระจงครับผมกระจง
กระจง
อืมนอน
พวกกระจงหนูกระจงควายอะไรเงี้ยเหรอกระจงหนูกระจงนี่ก็เป็นสัตว์กลางคืนหรือเปล่าพ่อ
กระจงหนูครับ เออสัตว์อ่ากลางคืนด้วยครับอ่านี้กระจงเนี่ย
อ๋อนั่นตัวเล็กๆอยู่นู่น
ตัวเล็กขนาดนี้ใหญ่สุดแล้วแหละอันนี้
อันนี้ใหญ่สุดแล้ว
ครับ
พอได้ลูกยัง
ได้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 ลูกนะครับ ตัวเดียว หนึ่งตัวครับ
ครั้งละตัว
ครั้งละตัว
อือหือ
แต่ว่ามันปีนึงได้สามสามตัวสี่ตัว
สามรอบ
เออสามรอบได้
สามรอบเพื่อนเคยทำอยู่ที่เหนือก็บอกว่ายากอยู่
ยากนะ
แล้วคือแบบต้องเลี้ยงแบบทิ้งๆไปเลยอะพวกเนี้ย
โอ
แบ้บเลี้ยงปล่อยๆเลยอะไปสนใจ ใช่ครับและอีกอย่างพอจะขายนะจับช็อกตาย
เออเออมันต้องเรา
ชอบช็อก แต่อันนี้ก็มีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ สำหรับใครที่อยากเลี้ยงตรงนี้ก็ต้องขอใบอนุญาตก่อนด้วย
ต้องใบอนุญาตไม่มีใบอนุญาตเลี้ยงไม่ได้
นี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกระจงเขากินอะไรพ่อ
ถ้าพวกกินกล้วยเนี่ย
กินกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วยดิบๆกล้วยกล้วยแก่เนี่ยรู้สึกว่ากล้วยแก่ก็อาหารด้วยอาหารอาหารหมู
ครับ
อาหารหมูให้มันกินด้วย
อ๋อ ขันก็ยังหล่อปูนทั้งฟาร์มเลยนะครับ
<laughs> มันนั้นเนี่ยมัน อยู่ได้
เฮ้ย ดีดีเป็นไอเดียครับ เดี๋ยวผมเอาไปใช้บ้าง เลี้ยงกรงละคู่หรือกรงละตัวครับพ่อ
อันนี้สามตัวรู้สึกสามตัวตัวผู้ตัวนึงตัวเมียสองตัวผู้
เราจะรู้ได้ไหมครับว่าเขาท้อง
พอพอสังเกตได้ครับพอสังเกตได้มันท้องมันมันเออมันอ้วนหน่อยครับ
อ้วนๆและลูกก็ออกมาตัวนิดเดียวเหมือนลูกกระต่ายเลยมั้ง
ไม่ไม่ไม่นิดเดียวอะรู้สึกว่าใหญ่เหมือนกันนะลูกมันนะ
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่พอใช้ได้แหละมันออกมาก็ มันเที่ยวออกเดินหาอันนั้นเลยตามแม่มันตามอะไร
กินนม
เออไอ้นู้ดูแพะแคระ
แพะแคะ
นู้แพะแคระ
<laughs> มีแพะแคะด้วย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไก่จุก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ๊ะจะควิดจะควิดดูทำท่านั่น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 ยังรุ่นๆอยู่นะครับ
เออ
ถือว่าเป็นการทักทายนะครับ
เออ
ทักทาย
เอาใหม่อีกรอบโชว์
อันเนี่ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ท่าทักทายเขาใช่ป่ะ
เออ
น่ารักน่ารักแพะแคะ
ท้องแล้วนะแม่มันท้องแล้วลูก
เอ้าท้องแล้วเหรอ
ท้องแล้วครับนี่ตัวนี้ท้องแล้ว
ตัวเมียไหนตัวผู้เนี่ย
นี่ตัวเมียท้องแล้ว
ตัวสีขาวตัวเมียใช่ไหม
เออครับตัวเมียสีขาว
สีขาวตัวเมีย
ครับ
ท้องแล้วด้วย
ท้องแล้วท้องแล้ว
ได้ด้วย
เออ
โอ้โหตัวผู้โชว์เลยเป็นไง อันนี้อันนี้อะไรพ่อไก่จุกเหรอ
ไก่จุกครับไก่จุก
อันนี้นะไก่จุก
ครับ
เฮ้ยไก่จุกสวยอะเหมือนนกเลย
เออไก่จุก
พี่นัทไก่จุกผิดไหม ต้องมีใบอนุญาตไหมครับไก่จุก
มีอนุญาตครับ
คือของไทยเหรอครับ
มันเป็นไก่ของไทยป่ะครับพ่อ
ของไทยที่อ่าที่โคกไม้เรือที่นราธิวาสครับเพาะพันธุ์
อ๋อ
อ๋อ แต่ก็คือต้องขออนุญาตเลี้ยง
ขออนุญาตอ่าอ่าอ่า
อันนี้พ่อก็เพาะได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ วันเว้นวันไข่ครั้งละฟองวันเว้นวัน
น่าจะหกเจ็ดใบแปดใบนะรอบหนึ่ง
เออใช่ใช่ตัวพ่อแม่พันธุ์เลยเราซื้อ
นี่คือโตเต็มที่ของเขาแล้วใช่ไหมฮะ
โตเต็มที่ของเขาแล้ว
เขาขายกันราคายังไงครับ
พอขายคู่ละสองพันครับ
พวกนี้ คู่ละสองพัน
ครับ
ก็ไม่แพงนะ
ที่ ไม่แพง
ไม่แพง
แต่ว่าถ้าซื้อที่กรมไม่แพงถ้าซื้อตามนอกเป็นหมื่นน่ะรู้สึกว่าคู่เป็นหมื่นถ้าพร้อมหนังสือ้นะ
อืม โอ ครับไม่รู้พ่อแม่เขาจะเลี้ยงลูกหรือเปล่าหรือว่าต้องเข้าตู้ไม่รู้เนี่ย
เข้าตู้ครับเข้าตู้
ต้องเข้าตู้ฟัก
ครับเข้าตู้ฟัก
ครับ ยังไงก็วันนี้ขอขอขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะครับที่ให้เรามาเยี่ยมชมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว ฝากร้านหน่อยไหมครับเมื่อกี้เพจอะไรนะครับ The Mass
เดอะเมทครับ
The Mass อะไรนะ
The Mad Farm
เดอะเมทฟาร์ม
The Mass Farm นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจให้ใครสนใจ
และ
ลูกอีเห็นและคูณใช่ไหมครับ
เออครับผม
ก็ลองทักติดต่อมาได้นะครับผมคุณหรือว่าถ้าใครอยู่ที่ยะลา
เออ
ตรงนี้ก็อยู่ข้างๆวัด
ข้างวัดหลักห้าครับ
ข้างๆวัดหลักห้านะครับก็ลองมาสอบถามกันได้ครับมีร้านต้นไม้เนี่ยต้นไม้นะครับมาเดินเที่ยวชมมาซื้อกันได้นะครับผมเนาะขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับ
เออ ครับขอบคุณครับเช่นกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ให้เยี่ยมชมนะครับ
<laughs>
โอเคครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนยังไงนะครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะและเดี๋ยว แนะนำกันมานะครับคอมเมนต์กันมาอยากให้พี่นนท์ไปฟาร์มที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปครับผมโอเคสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ